วอลเลต้า วอลเลส คุณแม่ของบิกกี้ ได้ฟ้องร้องกรมตำรวจลอสแองเจลิสและเมืองลอสแองเจลิสหลายครั้ง โดยกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกชายเธอ และมีการปกปิดข้อมูลในการสืบสวน อย่างไรก็ตามการฟ้องร้องในปี 2002 และ 2006 ได้ถูกศาลยกฟ้องไป โดยศาลระบุว่าการสอบสวนที่เกิดขึ้นไม่มีหลักฐานที่เพียงพอจะนำไปสู่การพิจารณาคดีได้ ทำให้ความพยายามของครอบครัวที่จะหาความยุติธรรมต้องหยุดชะงักลง จนถึงวันนี้คดีของบิกกี้ยังคงเป็นคดีฆาตกรรมที่ยังไม่คลี่คลาย แต่ในเดือนเมษายน 2024 LAPD ได้ประกาศว่าได้เปิดการสอบสวนคดีนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ซึ่งก็ยังต้องรอดูต่อไปว่าจะมีหลักฐานใหม่ที่สามารถนำไปสู่การไขปริศนาที่ยังคงค้างคาอยู่ได้หรือไม่ การจากไปอย่างกระทันหันของบิกกี้เกิดขึ้นในขณะที่เขากำลังอยู่บนจุดสูงสุดของอาชีพ นั่นส่งให้ชื่อของ The Notorious B.I.G. ได้กลายเป็นตำนานที่ยังคงมีอิทธิพลต่อวงการฮิปฮอปมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ความยุติธรรมจะยังไม่ได้ถูกไขให้กระจ่าง แต่ในสายตาของแฟนเพลงแล้ว เรื่องราวของเขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย และเป็นบทพิสูจน์ว่า จากความมืดมิดในสลัมก็สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะที่ยิ่งใหญ่และเป็นอมตะได้